สวัสดีค่ะ ดูกุหลาบ สวยมาก อยู่ที่หน้าร้านชาไข่มุกที่มาเปิดใหม่ค่ะ อยู่ข้างร้านดอกไม้นี่เอง อ๋อ สวยอะไรอย่างเงี้ย สีชมพูเนี่ยค่ะ แต่ดอกนี้ดอกใหญ่มากนะคะ ดอกใหญ่กว่ากำปั้นอีก ดอกเบ้อเริ่มเลย ดอกนี้ก็ใหญ่แต่ยังตูม โอ้โฮ ดูดอกเนี้ย ดอกเบ้อเริ่มเลย คาร์เนชั่นก็สวย สีชมพูนี่ก็สวย ชมพูนี่ก็สวย แต่ลิลลี่เหี่ยวแล้วค่ะ เพราะอากาศตอนกลางคืนมันเย็น โอ้โฮ ดูกุหลาบดอกนี้ ว้าว สวยจัง โอ้ อันนี้เฉาแล้ว ขอบ ขอบเฉาแล้วอะ ว้าว สวยมาก สวยจริงๆ อุ๊ย สวย